สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้บูมจะมาบอก 3 เหตุผลว่าทำไมต้องเลือก A-Class ค่ะ เหตุผลข้อที่ 1 ราคา เป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class ในราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ เหตุผลข้อที่ 2 การออกแบบและดีไซน์แบบ AMG Body Styling ที่ทำให้ Mercedes-Benz A-Class ดูสปอร์ตและเหมาะกับทุกกลุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และมาพร้อมกับเหตุผลข้อที่ 3 วัสดุการตกแต่งภายในด้วยหนัง Artico ที่มาพร้อมกับไฟ Ambient Light ถึง 64 เฉดสี และให้มาด้วยค่ะกับหลังคา Panoramic Sunroof ที่จะช่วยให้บรรยากาศภายในรถหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาต้องคันนี้เลยค่ะ A 200 AMG Dynamic ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ A 200 AMG Dynamic ราคาจะอยู่ที่ 1,990,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจชมรถจริงหรือทดลองขับ สามารถมาเจอกันได้ที่นี่เลยค่ะ TTC Motor แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย